สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการแกะจอ สิบสอง ขึ้นไปนะครับ แกะยังไงให้มันปลอดภัย เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราใช้นิ้วของเรานะครับ ตั้งนิ้วอย่างนี้ ก็ตั้งอย่างนี้ อ่า อันนี้คือตำแหน่งในการแกะจอของ สิบสอง ขึ้นไป ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ใช้นิ้วในการวัด ถ้ากล้องอยู่บนฝั่งขวานะครับ ถ้ากล้องอยู่ข้างล่างก็ฝั่งซ้ายมือฝั่งประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเหตุผลทำไมถึงต้องวัดตรงนี้ เอ่อ แกะตรงนี้ เดี๋ยวผมให้เหตุผลหลังจากที่เราแกะจอออกมานะครับ โอเค ก่อนอื่นเราถอดน็อตออกมาเลย โอเค เรียบร้อย โอเค สิบสอง ขึ้นไปเราสามารถที่จะใช้น้ำยาได้นะครับ ใช้น้ำยาอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น แอล ร้อย นะครับ น้ำยาแอลกอฮอล์ แล้วก็เราจะใช้แผ่นความร้อนเปิดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โดยประมาณนะครับ โอเค เราเปิดไปแล้วสักพักหนึ่งรอให้มันร้อนก่อนนะครับ ก็เราก็กดน้ำยาไปเลยนะครับ คนที่ใช้ห้า ห้าสามศูนย์ก็ได้ ใช้ แอล ร้อย ก็ได้เหมือนกันนะครับ วัดก่อน อ่า ที่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ผมมีเหตุผลนะครับ ที่ไม่ต้อง ต้องแกะอยู่ประมาณช่วงนี้ การแกะวิธีนี้ก็คือมันจะเซฟให้จอเราปลอดภัยนะครับ ไม่เสียแล้วก็จอไม่ขึ้นเส้นนะครับ ที่ผมไม่แนะนำแกะตูดก็คือสาเหตุที่เกิดเส้นก็คือตัวสายแพรมันชำรุด เพราะว่าได้รับความเสียหายจากการงัดนะครับ แล้วก็จากการตกกระแทกแล้วแต่ ดังนั้นเรางดการใช้แกะจากข้างตูดนะครับ โอเค ที่ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือตัว สิบสอง ขึ้นไปมันโดนน้ำยาได้นะครับ เพราะมันเป็นจอ AMOLED ซึ่งมันทนต่อน้ำยา แล้วก็มันน้ำยาจะไม่เข้าจอเหมือนจอ แอล ซี ดี ปกตินะ โอเค แล้วก็ใส่ไปเลยปุ๊บประมาณนี้ นี่ เห็นไหม นี่ แค่นี้จอก็ขึ้นละ ฝั่งนี้มันจะง่ายต่อการงัดมาก ทำไมถึงง่าย เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค พอเราได้ช่องไปแล้ว แล้วก็เอาน้ำยาใส่เข้าไป แล้วก็ค่อยๆไล่ไป ค่อยไล่ จอ iPhone มันจะมีล็อกของมันนะครับ เราไม่ต้องงัดแรง แค่ให้หลุดล็อกก็พอแล้วครับ อืม นี่ ก็ไล่ไป ไล่ไป โอเค ไล่ไปแล้ว อ่ะ เห็นไหมว่ามันหลุดแล้วตรงนี้ พอมันหลุดล็อก ทุกอย่างหลุด มันก็จะมีกาวไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับบางรุ่น แล้วก็เอากาวแสะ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  นี่ เอาน้ำยาตัดกาวนะครับ ตัดกาว ตัดกาว โอเค พอมันหลุดไปแล้ว อ่ะ เราก็มาเริ่มฝั่งขวาต่อ อืม ฝั่งขวา ค่อยๆงัดไป ใช้น้ำยาไป ใช้น้ำยาได้ครับ ใช้น้ำยาได้ จอพวกนี้มันทนต่อ เออ น้ำยาอยู่แล้วครับ ค่อยๆงัดครับ ค่อยงัด ค่อยๆขึ้นนะล็อกมันจะหลุดตึกตึก อืม โอเค พอล็อกมันหลุดแล้วโอเคทีนี้ ที่ก้นมันอ่ะมันจะไม่มีล็อกจำไว้ให้ดีมันจะไม่มีล็อกมันเป็นแค่กาวอย่างเดียวดังนั้นเราก็จะไม่ต้องไปงัดอะไรมันแรงเราแค่ใช้ความร้อนจากแผ่นรองเนี้ย แล้วก็เอาน้ำยา ตัดกาวนะครับ งัดนิดนึงแล้วก็เอาน้ำยาตัดกาว ก็เปิดให้มันนิดนึง เปิดแล้วก็ตัดกาวให้มัน ตัดกาว นี่ให้กาวมันหลุด ตรงนี้ต่อ แล้วก็แค่หลุด น้ำยาแตะกาว เห็นไหม ไอ้ก้นชาร์จมันจะไม่มีล็อกมันมีแค่แง่นตัวนี้ตัวจับน็อตตัวเดียวถ้าเราถอดน็อตมันก็หลุดละเราแทบจะไม่ต้องงัดมันเลยนะครับเราแทบจะไม่ต้องงัดเลย เนี่ยแล้วก็ไล่ตัดกาวไป เพราะมันถ้ามันหลุดล็อกไปแล้วอะมันก็จะเหลือแค่กาวเท่านั้นอืม อืมโอเค เราสังเกตว่า ซ้ายขวามีกาว อีกไหม มีกาวแล้วก็ตัดไป กาวหมดแล้วก็ตัดโอเค ทีนี้มันจะถึงจุดนี้อ่ายากนิดนึงนะครับ แนะนำเอาจับมืออย่างนี้นะครับจับมืออย่างนี้ แล้วก็ดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายดึงขวาถ้ามันยากถ้ามันอ่ามันยังติดเยอะก็ใช้น้ำยานะครับอย่าใช้เยอะจนเกินไปเพราะตัวนี้มันจะมีตัวกล้อง Face ไอ ดี ต่างๆนานานะครับต้องระวังแล้วก็ใส่น้ำยาไปลูดอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม พอน้ำยามันไปกัดกาวอ่ะกาวมันก็จะหลุดไปเองอ่ะหลุดไปแล้วฝั่งหนึ่ง แล้วก็เอียงอีกฝั่งหนึ่งออกมาอย่างนี้ นี่ นี่ พอกาวมันเริ่มหลุดมันก็จะเริ่มล็อกมันก็